โลกธรรมชาติกำลังเผชิญกับผู้บุกรุกที่มาอย่างเงียบเชียบ พวกมันถูกนำเข้ามาโดยไม่ตั้งใจ ก่อนจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อความหลากหลายทางชีวภาพและเศรษฐกิจของประเทศ การสำรวจชุดสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้ คือการบันทึกชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่สร้างความเสียหายรุนแรงกับประเทศไทยมากที่สุด ตัวที่ 1 แมลงสาบ แมลงสาบอเมริกันถูกจัดเป็นสัตว์ต่างถิ่นที่สร้างผลกระทบต่อสุขอนามัยของคนไทยอย่างต่อเนื่อง พวกมันปรับตัวเก่งมาก ตัวใหญ่ วิ่งเร็ว และอยู่ได้ดีในทุกสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะในเขตชุมชนเมืองและตามที่พักอาศัย ปัญหาสำคัญคือพวกมันเป็นพาหะนำเชื้อโรคที่อันตราย แมลงสาบนำพาเชื้อแบคทีเรียหลายชนิด เช่น เชื้อซาโมเนลลาที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วงรุนแรง และยังนำพาไข่พยาธิต่างๆ เข้าสู่บ้านและแหล่งอาหาร เพราะพวกมันมักจะหาอาหารและอาศัยอยู่ตามท่อระบายน้ำหรือถังขยะ จากนั้นจึงนำพาเชื้อโรคและสิ่งสกปรกเข้าสู่บ้านโดยตรง การควบคุมจำนวนพวกมันจึงเป็นเรื่องยาก และเป็นภาระด้านสุขภาพที่ต้องจัดการอย่างจริงจัง เพราะมันสร้างปัญหาด้านความสะอาด และสุขอนามัยในพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะ ตัวที่ 2 นกพิราบ นกพิราบที่พบเห็นได้ทั่วไปตามเมืองใหญ่ ถูกจัดเป็นสัตว์แปลกถิ่นที่สร้างปัญหาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอย่างมากในประเทศไทย พวกมันแพร่พันธุ์เร็ว และอาศัยอยู่ร่วมกับผู้คนได้ในเขตชุมชน ปัญหาหลักของนกพิราบคือมูลของพวกมัน ซึ่งเต็มไปด้วยเชื้อโรคหลายชนิดที่สามารถแพร่มาสู่มนุษย์ได้ นอกจากนั้น นกพิราบยังเป็นพาหะนำเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคเกี่ยวกับปอดและสมองได้ โดยเชื้อราเหล่านี้มักอยู่ในมูลของพวกมัน มูลนกยังสร้างความสกปรกให้กับอาคาร สถานที่สำคัญ และรถยนต์ จนต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการทำความสะอาดเพื่อฟื้นฟูพื้นที่เหล่านั้น นอกจากนี้การส่งเสียงดังและการเข้ามาแย่งอาหารในเมือง ยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง นกพิราบจึงถือเป็นภัยคุกคามด้านสุขอนามัยที่ต้องมีการจัดการ ตัวที่ 3 ตะพาบไต้หวัน ตะพาบไต้หวันถูกนำเข้ามาในประเทศไทย เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงและเป็นสัตว์เศรษฐกิจ แต่เมื่อพวกมันหลุดรอดสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ก็ได้กลายเป็นภัยคุกคามต่อสัตว์น้ำพื้นเมือง ตะภาพชนิดนี้มีการเติบโตที่รวดเร็ว และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพน้ำในไทยได้ดีมาก เมื่อเทียบกับตะภาพพื้นเมืองแล้ว พวกมันมีความดุร้ายและแข็งแรงกว่ามาก ผลกระทบที่สำคัญที่สุด คือการแข่งขันที่รุนแรงกับตะภาพพื้นเมืองในด้านแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัย พวกมันแย่งชิงทรัพยากร จนทำให้ประชากรตะภาพพื้นเมืองลดลงอย่างมาก นอกจากนี้ตะภาพไต้หวันยังอาจเป็นพาหะนำโรค หรือปรสิตที่ตะภาพพื้นเมืองไม่มีภูมิต้านทานทำให้เกิดผลกระทบต่อความสมบูรณ์ของระบบนิเวศในแหล่งน้ำ ตัวที่ 4 ปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกรัสเซีย หรือปลาดุกแอฟริกา เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ถูกนำเข้ามาเลี้ยงเพื่อการค้า แต่เมื่อพวกมันหลุดรอดสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ก็ได้สร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศอย่างมาก ปลาดุกชนิดนี้ถือเป็นนักล่าขนาดใหญ่ มีการเติบโตที่รวดเร็ว และสามารถกินเหยื่อได้แทบทุกชนิด เมื่ออยู่ในแหล่งน้ำเปิด พวกมันจะแย่งอาหารและที่อยู่ของสัตว์น้ำพื้นเมืองอย่างรุนแรง การแพร่กระจายของปลาดุกรัสเซีย ส่งผลให้ประชากรปลาพื้นเมืองหลายชนิดลดลงอย่างน่ากังวล เนื่องจากพวกมันกินทั้งปลาเล็ก และไข่ปลาอื่นๆ เป็นอาหารหลัก นอกจากนี้การรุกรานของปลาดุกรัสเซียยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อความหลากหลายทางชีวภาพ และทำให้ความสมดุลของห่วงโซ่อาหารในแหล่งน้ำต้องเปลี่ยนไปอย่างถาวร ตัวที่ 5 เต่าญี่ปุ่น เต่าญี่ปุ่น หรือที่รู้จักกันในชื่อเต่าแก้มแดง เป็นสัตว์ต่างถิ่นที่ได้รับความนิยมในการเลี้ยง แต่เมื่อถูกปล่อยทิ้งสู่ธรรมชาติ พวกมันได้กลายเป็นผู้รุกรานที่ร้ายกาจ เต่าชนิดนี้มีความดุร้ายและปรับตัวเก่งกว่าเต่าพื้นเมืองของไทยมาก พวกมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ในแหล่งน้ำได้หลากหลายรูปแบบ และมีอัตราการอยู่รอดสูง ปัญหาหลักคือ การแย่งแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยจากเต่าพื้นเมือง จนกระทั่งประชากรเต่าท้องถิ่นลดลงอย่างมาก นอกจากนี้ เต่าญี่ปุ่นยังถือเป็นพาหะนำเชื้อโรคที่อาจเป็นอันตรายต่อเต่าพื้นเมืองที่ไม่มีภูมิต้านทาน ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของสัตว์ในระบบนิเวศ โดยถือเป็นภัยคุกคามทางชีวภาพที่สำคัญ ตัวที่ 6 หนอนตัวแบนนิวกินี หนอนตัวแบนนิวกินี เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่สร้างความกังวลอย่างสูง เนื่องจากพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่ดุดัน และการเป็นพาหะนำโรคที่อันตรายต่อมนุษย์ หนอนชนิดนี้เคลื่อนที่ช้า แต่เป็นนักล่าหอยทากบกและไส้เดือนที่มีประสิทธิภาพสูง พวกมันจะตามล่าและกินหอยทากที่เป็นสัตว์พื้นเมืองอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ประชากรหอยทากลดลงอย่างรวดเร็ว การหายไปของหอยทากและไส้เดือน ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความอุดมสมบูรณ์ของดินและระบบนิเวศ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น หนอนตัวแบนนิวกินียังเป็นพาหะนำพยาธิปอดหนู ซึ่งเป็นพยาธิที่สามารถเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ได้ หากสัมผัสหรือกินหอยทากที่ปนเปื้อนเข้าไป พยาธินี้ก่อให้เกิดอาการทางระบบประสาทที่รุนแรงได้ และยังเป็นพาหะของโรคไข้สมองอักเสบอีกด้วย สัตว์ตัวนี้จึงถือเป็นภัยคุกคามสองด้านต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์ ตัวที่ 7 หอยทากยักษ์แอฟริกา หอยทากยักษ์แอฟริกาเป็นสัตว์ต่างถิ่นที่ปรับตัวได้ดีมาก และเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นศัตรูพืชทางการเกษตรที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อพืชผลในหลายพื้นที่ พวกมันมีขนาดใหญ่มากและกินพืชได้แทบทุกชนิด รวมถึงพืชเศรษฐกิจหลายชนิด ทำให้เกษตรกรต้องประสบปัญหาในการควบคุม และต้องสูญเสียผลผลิตจำนวนมาก นอกจากผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้ว หอยทากยักษ์แอฟริกายังถือเป็นพาหะนำพยาธิปอดหนู เช่นเดียวกับหนอนตัวแบนนิวกินี หากมนุษย์สัมผัสเมือก หรือกินผักที่มีเมือกของหอยทากชนิดนี้โดยไม่ได้ล้างให้สะอาด พยาธิอาจเข้าสู่ร่างกาย และก่อให้เกิดความผิดปกติรุนแรงต่อระบบประสาทได้ ทำให้มันเป็นสัตว์ต่างถิ่นที่ต้องระวังทั้งในด้านการเกษตรและสาธารณสุข
ตัวที่ 8 ปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่กำลังระบาดและสร้างปัญหาอย่างรวดเร็วในแหล่งน้ำธรรมชาติหลายแห่งของประเทศไทย ซึ่งเดิมทีแล้วพวกมันมาจากทวีปแอฟริกา ปลาชนิดนี้มีความสามารถในการขยายพันธุ์สูงมาก และสามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้ในสภาพน้ำที่หลากหลาย โดยเฉพาะในน้ำกร่อยหรือน้ำจืด ผลกระทบที่สำคัญที่สุดคือการแข่งขันแย่งอาหารและที่อยู่อาศัยกับปลาพื้นเมืองอย่างรุนแรง พฤติกรรมการรุกรานและไล่ปลาพื้นเมืองของปลาหมอคางดำทำให้เกิดความเสียหายต่อสมดุลของระบบนิเวศในแหล่งน้ำนั้นๆ การควบคุมประชากรของปลาหมอคางดำจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เพราะพวกมันสามารถเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว และทนทานต่อสภาพแวดล้อมทำให้ต้องมีการหามาตรการที่เหมาะสมในการจัดการ เพื่อลดผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ
ตัวที่ 9 ปลาซักเกอร์ ปลาซักเกอร์เป็นสัตว์ต่างถิ่นที่ถูกนำเข้ามาเลี้ยงเพื่อช่วยทำความสะอาดตู้ปลา แต่เมื่อพวกมันหลุดรอดสู่ธรรมชาติ ก็กลายเป็นหนึ่งในชนิดพันธุ์ที่ทำลายระบบนิเวศทางน้ำที่รุนแรงที่สุด ปลาซักเกอร์เป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ แข็งแรง และปรับตัวเก่งมาก พวกมันสามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วในแม่น้ำและลำคลองของไทย ผลกระทบหลักคือการแย่งอาหารจากสัตว์น้ำพื้นเมือง และที่สำคัญคือการทำลายตลิ่ง ปลาซักเกอร์มีพฤติกรรมการขุดโพรงตามตลิ่ง และพื้นท้องน้ำเพื่อวางไข่ ซึ่งทำให้ตลิ่งพังทลายเสียหาย การทำลายสภาพแวดล้อมทางน้ำของปลาซักเกอร์ จึงสร้างปัญหาใหญ่ต่อความหลากหลายทางชีวภาพ และทำให้การฟื้นฟูแหล่งน้ำเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ตัวที่ 10 หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ถูกจัดเป็นศัตรูพืชเบอร์หนึ่งของนาข้าวในประเทศไทย และเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงที่สุด พวกมันถูกนำเข้ามาครั้งแรกเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงและเป็นแหล่งโปรตีน หอยเชอรี่มีอัตราการขยายพันธุ์ที่รวดเร็วมาก พวกมันกินพืชได้ทุกชนิด แต่จะเน้นการกินต้นกล้าข้าวอ่อนเป็นอาหารหลัก โดยเฉพาะในช่วงที่เกษตรกรกำลังปักดำต้นกล้า การรุกรานของหอยเชอรี่ทำให้เกษตรกรต้องประสบกับการขาดทุนอย่างมหาศาล เพราะต้องมีการปักดำใหม่ หรือต้องใช้สารเคมีและมาตรการควบคุมที่ซับซ้อน ซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตข้าว ดังนั้น หอยเชอรี่จึงไม่ใช่แค่สัตว์ต่างถิ่น แต่เป็นภัยคุกคามทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงทางอาหาร และการดำรงชีวิตของเกษตรกรไทย
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับชุดผู้บุกรุกต่างถิ่นที่ร้ายกาจที่สุดในไทย ตั้งแต่แมลงสาบ นกพิราบ ไปจนถึงหอยเชอรี่ ตัวทำลายเศรษฐกิจหลักของประเทศ พวกมันได้สร้างผลกระทบต่อทั้งระบบนิเวศ สุขภาพ และกระเป๋าเงินของเรา คอมเมนต์บอกเรานะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mythic Goat